แจ็คมากับฉันเราไปด้วยกัน ตามฝันไปเกาะแคนดี้
ใครอยากไปเกาะแคนดี้ อยู่นี่ที่นี่ดีกว่า
แต่ไม่มีทอฟฟี่ไม่มีลูกอมให้แทะให้อมมัน
แต่ฉันก็กลัวความทุกข์ยาก
แต่ผจญภัยสนุกมาก
ฟังดูเขาทีผจญภัยก็ดี
มีต้นไม้ลูกอมมีทะเลน้ำมะนาว
แค่เรื่องเล่าไม่มีจริง
มันคือการผจญภัย
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้เรามาอยู่กับเกม ค่อนข้างที่จะคลาสสิกสักหน่อยนะครับ เพราะมันคือเกม Alien Shooter นะครับผม อันดับแรกแป๊บหนึ่ง กูปรับเสียงเกมก่อนเลย ดังไปแล้ว กำลังดีนะ โอเค เกมนี้เนี่ยนะครับผมจำได้ว่า มันมีสูตรนะครับ สูตรเพิ่มเงินเพิ่มเลือดอมตะอะไรเงี้ยครับ แต่ผมไม่ใช้ครับผมเก่ง นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรามาเล่นเริ่มใหม่กันเลยดีกว่านะครับ โอ้นี่เราต้องเป็น เอ้ย มัน ช่างมันเถอะ เอาเนี้ย ชื่ออะไรดีครับ โอเค นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นeasy พอ นะครับ เกมนี้เนี่ยผมจำได้ว่า ตอนป.5 ป.6 เนี่ยเคยเอาไปแอบครูเล่นในห้องคอมนะครับผม โอ้โห นอกจากเกมมันจะตื่นเต้นแล้วชีวิตจริงไม่ต้องตื่นเต้นกว่านะครับ หลบครูเล่นนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกหมวดแคมเปญ1โอเค เอาตอนนี้มีตังค์อยู่ 20 บาท ก็มีปืนซื้ออะไรไม่ได้เลย เอ้ย ไฟฉายครับ ซื้อเลย โอเค นี่นะครับ เราก็จะเดินไปยิงเป็ดนะครับผม ไม่ใช่เป็ดสิ ซอมบี้ เอ้ย เอเลี่ยนนี่มันชื่อเกม Alien Shooter นะครับ โอเค เนี่ย ดูมันเดินเนี่ยครับ โอ้โห แล้วไหนอะไม่เห็นออกมาสักตัวเลย ยางแหม นี่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าไม่มีสูตรนะ ไม่ได้กดสูตรนะ เป็นทุกคนเป็นพยานนะ ผมไม่ได้กดสูตรนะ เฮ้ย นี่ เราต้อง ดูของที่มันอยู่ตามกล่องนี้นะ นี่ได้มาแล้ว มา1ชีวิต ปืนสั้น2กระบอกที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ กระสุนมันจะไม่มีวันหมด แล้วก็ เอ้ย ตัง อ่ะ เอ้า ซอมบี้ เอ้ย เอเลี่ยนมันมาเลย ยิงถังตายแล้ว อะไรวะ มันเปลืองไหมเนี่ยชีวิตเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้เราได้1ชีวิตมาก็ใช้ไปอย่างคุ้มค่าเสียแล้ว โอเค ไม่น่าเป็น โอเค ทีนี้เราก็ ไม่ต้องโดอะไรมากมายครับ นี่ผมว่าลืมกันนะ มันต้องเล่นยังไง เฮ้ย ใครอ่ะ มันนอนตายอะไรตรงนี้ ต้องเข้ามาทำเอ้ยมันต้องเข้าไปข้างในเยอะ มันต้องโดของก่อนนะมันอยู่ไม่ได้จริงๆ เข้าทางนี้เข้าทางนี้ลงมาลงมาลงมาอย่าออกมานะอย่าโผล่มานะ เนี่ยครับ เราต้องมาเปิดไฟป่ะวะใช่ป่ะวะ เอ้ยออกมาออกมาได้มาแล้ว shotgun เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายอีกไกลๆก่อนไกลๆ เออ เอาละครับเปิดรูแล้วตอนนี้ครับเข้าไปได้ปะเฮ้ยเข้าไปได้ผ่านแล้วเว้ย เนี่ยครับได้ตังค์มาอีก100 100ซื้ออะไรดีโอ้ shotgun ตั้ง200เนี่ย เราน่าจะโดมาเยอะกว่านี้ครับ ไม่ครับเราซื้อกระสุน shotgun ก่อนครับ ซื้อไม่มีปืนอะแต่ซื้อกระสุนไว้ก่อนมาแล้ว เดี๋ยวเราซื้อไฟฉายไว้ โอเคทีนี้ก็ เข้าไปเจอตังก็เสร็จดีครับ ประตูเปิดไม่ได้ครับเราต้องไปเปิดไฟก่อน นี่แม่งตื่นเต้นนะเนี่ยขนาดเกมแบบ ภาพอย่างนี้ยังตื่นเต้นได้ เฮ้ยตังอยู่ในเนี้ยโอเคช่วยกันจำนะครับเดี๋ยวเราจะเดินมาเก็บตังที่อยู่ในห้องนั้นนะครับ เราไปเปิดไฟก่อนเจอแล้วเนี่ย ทีนี้ก็เก็บกระสุน shotgun แล้วก็เอ้ยไม่น่าซื้อเลยแม่งก็มีให้เก็บอยู่ ไฟเปิดแล้วทีนี้ก็ไปโดตังที่เรา ได้คาดการไว้ว่าเราจะไป โอเค เรียบร้อยครับ50 บาท รวมกันก็เป็น100เฮ้ยทีวี ฉายอะไรวะ มาเอาละครับ เราต้องไปหารูนะครับรูที่ตอนนี้เอเลี่ยนยังไม่โผล่มาสักตัว เอ้ยเจอทั้ง ตูม มาอีก50แล้วก็อะไรเนี่ยชุดก็ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเรามีประสบการณ์ ระเบิดทีนี้ยุ่ง เอ้ยเลือดไม่เป็นไรเลือดยังเต็มอยู่ยังเต็มอยู่เอ้ยมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับเป็ดมาเต็มเลยโอ้โหเยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเอ้ยเจ๊ ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ ประตูนี่ดิ ออกมาออกมา มันต้องให้เรายิง โอ้นี่ถ้ามี shotgun นี่อย่างมันอะแต่ shotgun มันจะยิงช้าเล็กน้อยไม่เล็กน้อยก็ช้าอยู่อะแต่ว่ามันแรง เฮ้ยตายตายดีวะอีก2ตัวครับ2ตัวครับ โอเคเป็ดเขียวตายแล้วเอายังเหลืออยู่ สวยงามครับ เป็ดเขียวตายไปแล้วนะครับเอ้ยเป็ดเขียวหมดไปแล้วนะครับอู้ มาอีกบอกว่าอย่าเยอะไงอย่าเยอะอย่ามากันเยอะ แต่ดีอย่างครับปืนนี้กระสุนไม่มีวันหมดนะครับเป็น99999 Infinity เอ้ยอย่าเข้ามาเอ้ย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 จะ เอ้ย mission complete โอ้เนี่ยถึงภารกิจเราจะเสร็จไปแล้วนะครับแต่เราก็ไม่ลืมที่จะโดของก่อนไปนะครับ เอ้า ไม่ได้แล้ววะได้อยู่ได้อยู่ ตังออกมาดิวะ มีตังซื้อ shotgun แล้วเว้ย โอเคโอ้โหนี่ มันไม่พังวะใช้ไม้ยี่ห้ออะไรเนี่ย โอเค เยี่ยมไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เอ้ยมันมีให้อยู่วะไม่มีแล้วเค โอ้โหแม่งอย่างรวยอะ มี930บาทแล้วครับตอนนี้ จริงๆซื้อไอ้นี่ก็ได้นะเอ้ยไม่ได้สิมัน1,000 shotgun ไอ้นี่ปืนไอ้นี่เป็นอะไรวะ grenade launcher อ๋อปืนยิงระเบิด อันนี้ shotgun แล้วก็ โถถ้ากดสูตรนี้ ซื้อหมดเลยอะอมตะด้วยอะ แต่ไม่ใช่อะไรอะประเด็นคือจำสูตรไม่ได้ <laughs> โอเค shotgun มาแล้ว กระสุนมาอีก100นัดพอ มา ทีนี้เราก็จะถือช็อตเอ้า เมื่อกี้จำได้ว่าเราใส่เกราะเขียวอยู่ไม่ใช่เหรอวะทำไมเกราะหายไปไหนแล้ววะ อ๋อสงสัยเอาไปจำนำ เฮ้ย สั่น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 อย่าสั่นอย่าสั่น เอ้ยสั่นอีกแล้วไม่เลิกไม่เลิกเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนมืดมืดมืดเอ้ยเก้าอี้ขวางทางออกไป เยี่ยมเปิดแล้วครับตอนนี้ครับ ยิงแทงน้ำได้วะ โอ้ยเปลืองเปลืองกระสุนนี้มีจำเอ้ย มีเขาเรียกว่าอะไรวะมีกำจัดเอ้ยมีจำกัดนะ โอ้โหเนี่ยครับเราจะยังไม่เดินไปตรงรูๆนะครับ เพราะว่าถ้าเดินไปเนี่ย ไอเป็ดเขียวมันจะออกมาแน่นอนครับ เราต้องค่อยๆโดไปทีละนิดนึงครับ โอเค เอ้ยจะเข้ามาทำไมวะ ออกมาออกมาออกมาเอ้ยเจ้าทางอุ้ยทางใครแม่งมานอนตายอยู่นี่ฮะ เจ้าอะนะตายในหน้าที่ตายในหน้าที่ควรจะโดนยิงซ้ำอีกทีนึง <laughs> เปลืองไหมเนี่ยเฮ้ยทาง มึง ยิงให้หมดยิงให้หมดได้กระสุนมาแล้วเอ้ยจะมาทำไมเนี่ย ออกมา โอเคไปยิงเป็ดเขียวกันดีกว่าครับไปล่าเป็ดเขียวเอ้ยเดี๋ยวทางนี้ไปยังวะ ยังสำรวจก่อนอ้าวเจอประเด็นเอ้า ไม่ไปไม่ได้วะต้องทางนี้ เอ้ยถัง โอเคมีกระสุนสำรองอยู่นะครับ เอ้ยมันเข้าห้องนี้ไม่ได้วะแล้วห้องนี้จะเข้าไปไง โอ้มีตังอยู่ตั้ง2กอง ไม่เป็นไรครับเรามาเก็บถังกัน เอ้ย ถังนี่มันมีเอาไว้ยิงเอ้ยมีไว้ล่อพวก เป็ดมาแล้วก็ไปยิงเป็ดให้เป็ดเข้าไปใน ที่ที่มีถังอยู่แล้วยิงถังมันจะได้บึ้มปุ้มกลายเป็นโกโก้ขันเลยอะ อ๋อ มันต้องเข้านี่ เข้านี่ เข้านี่ แล้วก็มาโดนี่ อ้าว เฮ้ย เสียงหาย โอ้ โอ้ โอ้โห สั่นเล็กน้อย หูสั่นเล็กน้อยเลยอะเลือดเหลือเท่าไหร่วะ 107เลย จาก 110 เสียงมาแล้ว เมื่อกี้ไม่มีเสียง โอ้โห สั่นสั่นสั่น โอเค ทีนี้เราก็จะยิง เอ้ย เราก็จะล่อ ซอมบี้ มันติดปากเป็นซอมบี้ทีเดียว ต้องล่อไอ้นี่มา เอเลี่ยนน่ะ เป็ดเขียวอะครับ ล่อมาที่ที่มีถังอยู่ แล้วก็ยิงถังแม่งจะได้บุ้ม เนี่ย ทำอะไรมันต้องมีการวางแผน อุ้ย มาแล้ว ตัวเดียวนี้ไม่เป็นไรครับ ตัวเดียวนี้ยิงก็ตายแล้วครับ มา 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 อู้ เยอะ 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 เยอะนะ เยอะนะมึงอะ เยอะเหรอ เยอะ เยอะ อย่าเยอะดิ อย่าเยอะ บอกว่าอย่าเยอะ โอ้ย เร็ว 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 เร็วเว้ย เร็วเว้ย เร็ว เร็วอ่ะ เร็ว เอ้ย เอ้ย เออ เอ้ย เจะ มา มา เออ เออ เฮ้ย โอ้โห 3 นัด เปลืองไหมเนี่ยฮะ มันเปลืองไหม มาแล้วเว้ย เราต้องไปล่อมันเข้ามานะ ล่อมันมา ล่อมันมา อู้ เยอะ เยอะ อู้ เยอะ ตาย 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 เอ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เออ เออ ทีเนี้ย ล่อมันมาไว้ตรงถัง อุ้ย ไม่ได้ ตัน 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 ต้องไปตรงถัง เอ้า มันไม่ตามมาวะ ตามมาดี เดี๋ยว เออ อ๋อ ประตูมันปิด ตามมา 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 เออ มา มา มากันเยอะๆ เออ ตามมาสิ ตามมาสิ เออ ตามมา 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 มาอีก มาอีก เออ ประมาณ 7-8 ตัว เอ้ย 6-7 ตัวถึงเห็นจะได้ มานี่ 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 นี่ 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 มาดี เอ้า มันเหลือ 3-4 ตัว มันคุ้มไหมเนี่ย เสียเวลาไหมเนี่ยฮะ เออ โดนขวนไปหนึ่งที นี่ นี่ มานี่ นี่ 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 มองนี่ เออ แล้วก็วิ่งมาปุ๊บ แล้วยิงถัง ปุ้ม มา เอ้ย เข้าได้แล้วเว้ย ไม่สนละ ยิงก่อนเลย ก็โดตัง ทีนี้แหละ แป๊บหนึ่ง ทีนี้ก็ไม่กลัวอะไรแล้ว แผนใช้ได้ผลไหมเนี่ย ยิงยืนยิงกันยังจะดูดีกว่าเลยอ่ะ ไม่ต้องเสียเวลาด้วย เฮ้ย เข้าไปห้องนี้ได้ไงวะ อ๋อ ยิงถังนี่ไง เอ้า เอ้า เออ ช่างมันเถอะ โอ้ เสียเวลาเลยนะเนี่ย ไปล่าเป็ดเขียวต่อ เป็ดเขียวอยู่ไหน เนี่ยครับ เปลี่ยนปืน ชุบ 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 ปืนสั้นดีกว่านะครับ โอ้ย เจอ อุ้ย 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 รออยู่หน้าประตูเลย เนี่ยครับ เคยดูไหมครับ อะไรวะ Underworld Underworld มันใช้ นางเอกมันใช้แค่ปืนสั้น 2 กระบอก Desert Eagle ป่าวะ เฮ้ย เร็ว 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 หมดยังวะ เอ้ยเลือดเลือดเอาเลือดก่อนเฮ้ยจะ เอาเลือดก่อนดีอย่ารีบอย่าเยอะด้วย มาแล้ว เอา ช็อตกันไม่แม่นเลยวะ เอาหัวดิheadshot อ่ะรู้จักว่า headshot headshot มา เอ้ยเยอะ อุ้ยโดนข่วน เอ้ยอุ้ยเร็วด้วยเร็วด้วย เร็วด้วยอ่ะเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะมาเยอะมาเปลี่ยนปืนเลยทีเนี้ย อุ้ยไอตัวเหลืองไอเป็ดเหลืองนี่มันเร็วนะครับ แต่เป็ดเขียวนี้ยังช้าอยู่อะเป็นพวกกาก แต่ว่าเป็ดเขียวนี่มันเร็วจริงๆอ่ะเอ้ยจะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยควรโดนขวนโดนขวนโดนขวนเลยเร็วเร็วเร็วอย่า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 เร็ว เฮ้ยจน เดี๋ยวตันเดี๋ยวตัน เราต้องไม่ตายนะ คนอย่างเราโอ้โหมันตายไม่ได้จริงๆเอ้ยมีอยู่ในนี้ด้วย ยิงเลยอ่ะยิงก่อนเลยอ่ะมาเค โอเคครับเลือดยังพอใช้ได้อยู่นะเฮ้ยเจ้ มาไม่บอกไม่กล่าวเลยอ่ะ นะอู้ให้สู้ไม่เสียงหน่อยสิ เอ้ย เร็วนะเร็วนะ อย่ามากันเยอะสิ เก็บเลือดก่อนเลยเท่าเดิมแล้ว โอเคเหลือกี่ตัวไม้หมดโอ้โหบานบาน บานเลย บานอย่างนี้ต้องยิง บานอย่างนี้ต้องยิง ยิงให้หมดยิงให้หมด เอ้ยอย่าเพิ่งเก็บเลือดต้องเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นโอ้ยเยอะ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  อู้ อู้อุ้ย เกือบตาย อุ้ย อู้มันไม่ตายเลยวะหรือยิงไม่โดนเอ้ยจนมุมแล้วจนมุมแล้วเอ้ยเอ้ยตายดิวะอุ้ยอุ้ยอะไรระเบิดอะไรระเบิดอ๋อ เฮ้ยเหลือไม่กี่ตัวแล้วไม่กี่ตัวอะไรๆเยอะเลยเอ้ย อ้าวเฮ้ย แล้วเลือดที่อยู่แถวๆเนี้ย ไม่เป็นไร เอ้ยมีถังเนี่ยเอ้ยจะกันเอ้ยตายอยู่วะอะไรเนี่ยโอ้ย โดนอะไรวะรู้สึกจะโดนระเบิดอีกแล้วเหรอโอ้โหเกิดใหม่เลยทีนี้ เหลืออีกหนึ่งชีวิตเท่านั้น โอ้อะไรวะ เฟลเลยทีนี้ เอาหายหัวหายไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ หรือมาทางผิด จริงๆด้วย โอ้โห มากันเยอะไง บอกแล้วว่าอย่ามาเยอะ ไป เมื่อกี้ตายตรงไหนวะ ตายเพราะถังอีกแล้วเหรอ ถังระเบิดใส่หน้า ระเบิดใส่หน้า อุ้ย มาถึงก็โดนข่วนเลยเหรอ อย่างนี้แหละ ช็อตกันเนี่ย ทีเดียวเน้นๆ เฮ้ย ถัง อ้าว ไม่โดน เนี่ยครับ เก็บถัง เฮ้ย อุ้ย โดนเป็ด เฮ้ย ถังนี่ระเบิดวะ ไส้แตก มา ยิงถังก็ได้ อุ้ย ยิงถังโดนตัวเองตายนี่มัน เอ้ย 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 แถวนี้เลือดเยอะอย่าไปกลัว เอ้ย มีเกาะแล้ว มา ให้ลุมเลย เอ้ย อย่ามาเยอะ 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 อย่า เอ้ย อย่านะ อย่านะ อย่าเข้ามา เก็บกระสุน ไปต่อ เอ้ย ถัง เอา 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 ว้าว ได้แล้ว โอ้โห มีตัวอะไรมาอีกเพิ่มวะ ถ้าทางจะไม่ใช่เป็ดแล้ว อุ้ย ยิงนัดเดียวได้3ตัว อุ้ย เจ็บ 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 เอ้ย เจ็บ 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 เจ็บนะ โอ้โห ที่อย่างเงี้ยแล้วไม่มีถังเลยอะ เฮ้ย ตัวน้ำเงิน ตัวน้ำเงินมา ตัวน้ำเงินมา เฮ้ย ถึกเว้ย ถึกเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 โอ้โห ตัวน้ำเงินนี่ยังถึกอะ โอ้โห ไปเอาเลือดก่อน เฮ้ย แล้วเลือด ยังอยู่ ยังอยู่ เกือบไป ถ้าแพ้อีกนี่เสียฟอร์มเลยเนี่ย นี่เพิ่งด่าน2เองอะ บอกแล้วคนมันไม่ได้เล่นนานแหม เนี่ยครับ เกมนี้คนใช้สูตรมันก็จะบอกว่าง่ายนะครับ ลองไม่ใช้สูตรดูเลยครับ ได้หูสั่นกันเลยทีเดียว อุ๊ย ตอนนี้กระสุนเหลืออยู่54นัด เหลือเฟือ เก็บเลือดมาแล้ว โดนดิวะ โดนดี ตาย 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 เอ้ย ตัวเดียว ตัวเดียว หูสั่นเลยทีเนี้ย เฮ้ย เก็บ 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 ตายดิวะ ตายดิ นั่นแหละ เยี่ยม เอ้า ยังไม่ผ่านอีกเหรอ เหลืออะไรวะ โอ้ มันน่าจะหมดแล้วนี่ เฮ้ย จะ หมด หมด ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่ เอ้ย วางระเบิด อุด อุดรู อุดรู ไม่ต้องเข้ามา วางแล้ว ระเบิด โอ้ม เยี่ยม อุดรูแล้วครับ ตอนนี้ ก็เก็บพวกข้างในให้หมด เฮ้ย เห็นแวบๆเหมือนอยู่ในนี้ เอ้า mission complete แล้วเหรอ อะไรวะ ยังไม่ทันโดของเลย ยังไม่ทันโดของเลย ทีนี้แหละก็ไปได้แล้ว โอ้ กว่าจะจบด่านหนึ่งแต่ละด่านนี่ โอ้โห ไม่ได้ใช้สูตรนี่มันยากจริง โอ้ มีตัง 2010 แล้วครับ ซื้ออะไรดี ซื้อชีวิตได้ปะ ได้ โอ้ 1,500 โอ้โห ไม่น่ากดเลยลืมดูว่ามันตั้ง1,500เหลืออยู่500เลยจนเลยเนี่ย เอาอะไรดีวะ โอ้ เมื่อกี้ลุงนี้ซื้อปืนในนี้ได้แหละ ไม่เป็นไร เอานี่ดีกว่า Grenade Launcher แล้วก็ shotgun เยี่ยม โอ้ แค่นี้เป็นอันพอ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ part หน้าดีกว่านะครับ โอเคนะ เอ้ย เดี๋ยว ก่อนจากกัน โดของกัน โอเค แตกดีวะ ลังทำมาจากอะไร นี่แหละเก็บเลย ทีนี้ก็ยิงถัง ปุ่ม โอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกัน ใหม่คลิปหน้า
Till the roof comes off, till the lights go out, till my leg give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, am I high? I'ma rip this shit till my bone holla, till the roof comes off, till the lights go out, till my leg give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, am I high? I'ma rip this shit till my bone holla.